สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีโปรแกรมช่องของ Motorola ht ht1000 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola ht ht1000 นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาโปรแกรมช่องผ่านระบบ DOS นะครับ ผ่านระบบ DOS นะครับเป็นคลิปที่แล้วนะครับผมได้แนะนำวิธีทำ DOS นะครับ ไปแล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับท่านที่ตามไม่ทันนะครับ ไปที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่า วิธีทำ DOS Motorola ht ht1000 นะครับมันก็จะขึ้นเป็นคลิปที่ผมทำ วิธีทำ DOS นะครับโดยใส่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่จะโปรแกรมผ่านคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ของท่านต้องมี Serial Port Serial Port ด้วยนะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ Serial Port เนี่ยครับแบบนี้นะครับอ่า นี่ครับเป็นเก้า pin แบบนี้นะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะครับท่านจะบันทึกไม่ได้นะครับอบอกก่อนนะครับ พอร์ตตัวนี้นะครับจะเอาไว้สำหรับเนี่ยครับ ใส่ตัวนี้ครับเนี่ยครับสายโปรแกรมเนี่ยครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะครับมันจะบันทึกไม่ได้นะครับท่านต้องเปลี่ยนไปเป็นใช้เครื่อง พี ซี นะครับหรือคอมพิวเตอร์บ้านนั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ๆมันไม่มีแล้วนะครับ Serial Port นะครับมันจะมีแต่เป็นรุ่นเก่านะครับนะครับ จำไว้นะครับว่าถ้าไม่มี Serial Port บันทึกไม่ได้นะครับทีนี้เรามาเริ่มวิธี บันทึกช่องพร้อมกันนะครับของ Motorola ht ht1000 ก่อนอื่นต้องเสียบอันนี้เข้าไปก่อนนะครับแฟลชไดรฟ์นะครับเสียบเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะตอนนี้ต่อสายก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเรียบร้อยนะครับ อ่าทีนี้นะครับวิธีบูตนะครับต้องอ่าทำให้มันบูตผ่านอ่า ยู เอส บี นะครับอ่าบางคอมบางตัวนะครับจะกดไม่เหมือนกันนะครับส่วนของผมเป็น Dell นะครับเป็น Dell รุ่นเก่านะครับจะกด เอฟ สิบสอง นะครับจะกด เอฟ สิบสอง นะครับบางตัวก็กด เอฟ สี่ เอฟ สอง นะครับแล้วแต่บางเครื่องบางรุ่นนะครับอันนี้ท่านต้องศึกษาด้วยนะครับว่ารุ่นของท่านเป็นกด F อะไรเวลาบูตผ่าน ยู เอส บี นะครับอ่ะเรามาเริ่ม ทำพร้อมกันนะครับเปิดเครื่องเสร็จให้กด เอฟ สิบสอง รอนะครับของผมให้กด เอฟ สิบสอง รอนะครับอ่ะเปิดเครื่องครับปุ๊บ อ่ะเครื่องติดก็กด เอฟ สิบสอง รอนะครับเนี่ยครับปุ๊บเนี่ยกดย้ำๆแบบนี้ครับเพื่อจะให้มันบูตอ่ะเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับเครื่องของท่านจะไม่มีแบบนี้นะครับอ่าของผมมันเก่าแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ ก็ปุ๊บอ่ามันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับของท่านเวลาอ่ากด เอฟ สิบสอง แล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้ท่านเลือก ยู เอส บี นะครับอ่าบรรทัดล่างนะครับ ยู เอส บี เสร็จแล้วกด Enter ครับปุ๊บอ่านะครับทีนี้นะครับให้ท่านพิมพ์คำว่า dir นะครับ dir นะครับ เสร็จแล้วกด Enter ครับปุ๊บอ่านะครับทีนี้นะครับ อ่าพิมพ์คำว่า cd แล้วก็เว้นวรรคครับ cd เว้นวรรคครับแล้วก็ ht พันนะครับ ht หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บอ่าพิมพ์คำว่า ซี ดี อีกทีครับ ซี ดี ซี ดี แล้วก็เว้นวรรค ht หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อ่าพิมพ์คำว่า ht หนึ่งพัน อีกทีครับ ht หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ต้องกดให้ถูกให้ตรงนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นโปรแกรมครับ เสร็จแล้วกด enter ครับปึ๊บ อ่ามันจะมาเข้าหน้าหลักโปรแกรมเป็นตัวนี้นะครับเออผมบอกอีกนิดหนึ่งนะครับอ่าคลิปก่อนนะครับผมอ่าได้ใส่เป็นอ่าเวอร์ชั่นเก่านะครับ อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับอ่าทีนี้ตัวเวอร์ชั่นเก่าผมได้ลบออกไปแล้วนะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดโปรแกรมใหม่นะครับ จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ อาร์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยครับอ่ะเสร็จแล้วกด enter ครับปึ๊บอ่าเวอร์ชั่นเก่ามันจะเป็นอ่าสีฟ้าอ่าสีดำนะครับ ตัวใหม่จะเป็นสีฟ้าแล้วนะครับอ่าบอกก่อนนะครับ ให้ท่านแนะนำโหลดอ่าตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ดีกว่านะครับ โปรแกรมใหม่ตัวนี้ดีกว่า มันมีแถบอะไรให้ด้วยนะครับ ตัวนี้อ่ะทีนี้นะครับเรามาเริ่มวิธีอ่าโปรแกรมพร้อมกันนะครับ วิธีทำนะครับอ่ามันจะมีอ่าสิบเมนูเห็นไหมครับ หน้าหลักนะครับอ่าเวลาผมอ่าบอกกดนี่นะครับ อย่างสมมุติว่าผมกด เอฟ สาม ผมจะไม่แพนมาอย่างนี้นะ เอฟ สาม อย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็กด เอฟ สอง อย่างนี้นะครับอ่า เอฟ สี่ จะไม่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวท่านจะตาลายนะครับ ผมจะอ่าคงไว้ที่เมนเมนูหลักนะครับอ่าให้ท่านทำตามนะครับ เวลาผมบอกกดนะครับอ่ะเรามาอ่าโปรแกรมพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับเอากด เอฟ สาม หนึ่งทีครับ เอฟ สาม get เนี่ยครับ เอฟ สาม นะครับอ่าหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ากด เอฟ สอง read นะครับ เอฟ สอง read ปุ๊บอ่าอ่าอ่าตัวนี้คือมันขึ้นอย่างนี้มานะครับ ก็คือหมายความว่าอ่าวิทยุสื่อสารของท่านไม่เปิดนะครับอ่านะครับอ่ะผมให้ดูวิทยุสื่อสารก่อนนะครับเนี่ยครับวิทยุสื่อสารของผมมันไม่มีแบตนะครับ มันไม่มีแบตมา ท่านก็อ่าถ้ามีแบตของท่านก็ใส่แบตแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่มีแบตผมต้องป้อนไฟเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาป้อนไฟนิดนึงนะครับอ่ะตอนนี้ผมป้อนไฟเสร็จแล้วออกใหม่นะครับ ออกไปใหม่นะครับอ่ะกด เอฟ สิบ ครับ กด เอฟ สิบ ปุ๊บอ่า เอฟ สิบ นะครับปุ๊บอ่าออกไปออกไปเมนเมนูหลักก็คือ สิบ เมนูก็คือเมนูหลักนะครับอ่ะเรามาเริ่มใหม่นะครับ กด เอฟ สาม ครับปุ๊บกด เอฟ สอง read ครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้นแถบแบบนี้มาตัวเก่ามันไม่มีแถบแบบนี้นะครับอ่าจอสีดำนะครับอ่าตัวนี้มันใหม่กว่ามันจะอ่าง่ายกว่านะครับ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับอ่า complete เนี่ยก็คือหมายความว่าเครื่องเราพร้อมที่จะใช้งานนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับอ่าให้ท่านกด เอฟ สิบ ครับ กด เอฟ สิบ ออกมาครับ เอฟ สิบ หนึ่งทีครับปุ๊บกด เอฟ สี่ นะครับ ทีนี้กด เอฟ สี่ นะครับอ่า change นะครับ เอฟ สี่ นะครับปุ๊บอ่ากด เอฟ สี่ ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ Channel นะครับอ่าปุ๊บอ่ามันก็จะมาอ่าเมนู อ่าช่องนะครับอ่ามันมีทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็แก้ไขได้เลยนะครับเราก็แก้ไขได้เลยนะครับอ่า วิธีแก้ไขเราเลือกช่องนะครับอ่ากด เอฟ สี่ กด เอฟ สี่ มันก็จะอ่ะเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ อ่ะครับต่อนะครับ อ่าเวลาเราจะแก้ไขนะครับช่องนะครับอันนี้มันช่องหนึ่งใช่ไหมครับเวลาเราจะเลื่อนช่องนะครับให้ท่านกด เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ ก็คือเดินหน้าอันนี้ช่องที่หนึ่งนะครับอ่ากด เอฟ สี่ หนึ่งทีปุ๊บมันก็จะเป็นสองเห็นไหมครับอ่าเป็นสองกด เอฟ สี่ หนึ่งทีก็จะเป็นสามเนี่ยครับกด เอฟ สี่ ไปเรื่อยๆก็จะเป็นสี่เป็นห้านะครับ ถอยลงก็จะกด เอฟ สาม ครับอ้าว เอฟ สาม เอาถอยลงเนี่ยเป็นหกอ่าเป็นห้าเป็นสี่เนี่ยครับอ่าถอยลงนะครับอันนี้อ่ะ ผมสมมุติผมจะแก้ไขช่องที่หนึ่งเนี่ยครับอ่าผมจะแก้ไขช่องนี้นะครับอ่าผมสมมุติจะเป็นหนึ่งหกสองห้าห้าศูนย์นะครับอ่าผมจะแก้ตัวนี้นะครับอ่ากด enter เลยนะครับอ่ากด enter เลยนะครับ อ่าแก้ไขช่องที่หนึ่งนะครับ ปุ๊บอ่ามันจะมา yes นะครับกดอีกทีหนึ่งครับปุ๊บ มันจะเป็นอ่าความถี่เนี่ยครับก็คือภาครับนะครับตัวแรกนะครับ หนึ่ง หกสองห้าห้าศูนย์นะครับอ่าหนึ่งหกสองก็กดเลขได้เลยครับหนึ่งหกสอง อ่าหนึ่งหกสองห้าห้าศูนย์นะครับห้าห้า ศูนย์นะครับเสร็จแล้วก็กด enter ปุ๊บอ่าใส่หนึ่งหกสองห้าห้าศูนย์เหมือนเดิมครับอ่าภาคส่งหนึ่งหกสอง อ่า ห้าห้าศูนย์นะครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับนี่ก็คือแก้ไขนะครับอ่าช่องอื่นท่านก็เลื่อนขึ้นนะครับเดินหน้าก็เลื่อนขึ้นนะครับ อ่าเลื่อนขึ้น นะครับ ถอยลงก็กด เอฟ สาม นะครับสรุปก็คือ เอฟ สี่ เดินหน้า เอฟ สาม ถอยหลังนะครับอ่ะทีนี้สมมติว่าเราแก้ไขได้อ่าเรียบร้อยนะครับเราก็บันทึกครับทำการบันทึกนะครับทีนี้นะครับ กด เอฟ สิบ นะครับออกมาหน้าหลักนะครับปุ๊บอ่า เอฟ สิบ เอฟ สิบ อีกทีหนึ่งครับปุ๊บเพื่อจะมาหน้าหลักหน้านี้นะครับทีนี้เราจะเซฟตัวที่เราแก้ไขแล้วเนี่ยครับให้ท่านกด เอฟ สาม get นะครับเนี่ยครับ เอฟ สาม ไปหนึ่งทีปุ๊บอ่า กด เอฟ แปด โปรแกรมเนี่ยครับ เอฟ แปด ไปหนึ่งทีปุ๊บอ่าทีนี้ให้ท่านกด เอฟ แปด อีกหนึ่งทีครับยืนยันครับปุ๊บอ่าสักพักอ่ามันจะขึ้นแถบเมนูขึ้นมาเนี่ยครับตัวนี้อ่า ปุ๊บ อ่าตัวนี้มันจะขึ้น complete นะครับนี่ก็คือเรียบร้อยครับทีนี้อ่ะ กด เอฟ สิบ ออกมาครับปุ๊บหน้าหลักนะครับอ่ามาหน้านี้อ่าถ้าท่านไม่มั่นใจว่าอ่าช่องที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งหกสองห้าห้าศูนย์เนี่ยมันถูกไหมนะครับให้ท่านเข้ามาดู เอฟ สี่ ครับเนี่ยครับกด เอฟ สี่ ปุ๊บอ่ากด เอฟ สี่ ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ อ่าปุ๊บอ่ามันจะเป็นช่องที่หนึ่งเห็นไหมครับให้ท่านกดลูกศรลงนะครับอ่ากด เอฟ สาม นะครับก็คือถอยลงนะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ หนึ่งหกสองห้าห้าศูนย์ แก้ไขถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ ออกมาปุ๊บอ่าก็คือหน้าหลักก็อ่าเรียบร้อยครับวิธีบันทึกช่องอ่า Motorola ht ht1000 นะครับอ่าไม่ยากครับไม่ยากครับสำหรับท่านที่ดาวน์โหลดโปรแกรมไปก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับอ่าแนะนำให้โหลดเวอร์ชั่นใหม่เป็นเวอร์ชั่นนี้เลยนะครับเนี่ยครับอ่าจอสีฟ้านะครับมันจะง่ายนะครับอ่ะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ